ผมเป็นคนเชิญคุณมารุตมาเอง
เนื่องในโอกาสอะไรคะ แล้วคุณไปสนิทกับคุณมารุตตอนไหน
ออน คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณไม่ต้องอายหรอกนะ ผมบอกคุณกันกับคุณวิเรื่องของเราแล้ว
อะไรคือเรื่องของเรา
ออน คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะ ให้ผมดูแลคุณกับลูกเถอะ นะ
คุณจะบ้า ฉันบอกคุณไปแล้วไง ว่าเด็กในท้องเป็นลูกของกัน ไม่จริงนะคะกันออนกับผู้ชายคนนี้ไม่ได้เป็นแบบที่คุณคิดนะ
ถ้างั้นเราไปพิสูจน์กันเลยไหมออน มันคงไม่ยากหรอกที่จะรู้ว่าเด็กในท้องเนี่ย เป็นลูกของใคร
ไม่ ฉันไม่ตรวจอะไรทั้งนั้นอะ คนอย่างแก ไม่มีทางเป็นพ่อของลูกฉันหรอก
ออน ออน
คุณออนคะ คุณออน คุณออนเดี๋ยวก่อนค่ะ คุณมารุตเขารักคุณนะคะ เขาเล่าทุกอย่างให้พวกเราฟังหมดแล้ว
นี่คงเป็นแผนของแกใช่ไหม ที่ให้มารถมาที่นี่ แกคงคิดว่าถ้าเด็กในท้องไม่ใช่ลูกของกัน คงจะมีความสุขมากสินะ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ ฉันกับคุณกันก็แค่อยากเห็นคุณมีความสุขกับคนที่เขารักคุณจริงๆ คุณมารุตเขารักคุณนะคะ
แต่ฉันรักกัน ไม่เคยเลิกรักเลยด้วย
ถ้าคุณทำอะไรวิ ผมไม่ปล่อยคุณไว้แน่
BUGABOO อินเตอร์